เฮ็ดหยังอยู่สาวไล
เออตัดคลิปว่าจ้ะ
ตัดคลิปเนาะ
โดย
โดยโดย
เรียกงานเฮาก็คือมีอันนี้เลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นมาแต่โดนนะบ่เจ้าน่ะ
ก็สักพักหนึงแล้ว
สักพักหนึ่งแล้ว
โดยโดย
จักหน่อยก็กลับเนาะ
โดยแม่นจังหน่อยก็กลับนั่ง
เพราะว่า ค่อยค่ำลงแรงแหละนั่งตัดคลิปก่อน
นั่ง จังหน่อยก่อน
แม่
นั่งน้ำแม่เพิ่นก่อนจังหน่อย
โอ้โดยโดย โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องพ่อน้องแพรน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่พี่แหละพี่น้องอยู่เฮือนของน้องแพรวอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเฮามาเลาะอยู่ทางนี้เปลี่ยนมุมเปิดกล้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันทางอันห้องน้ำห้องในของน้องแพรวเป็นจั่งใดแล้วเด้อบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ น่าจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เด้อ ช่างเพิ่นก็กำลังสิเก็บเครื่องไม้เครื่องมือกลับบ้านเมือแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่อยค่ำยามแลงแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย ปั่นเทกันเจื้อนกันเจือน โอ้พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเนาะสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ตอนนี้ก็ได้คัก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 เรียบร้อยเหยียบได้เลยบัดนี้โตสบายดีเด้อช่างเด้อ
มาดู
โอ้คือขูดในนั่นน่ะนะ
บ่เข้า
มันบ่เข้าบ่
เออ
ข่อยเว้าแล้วเนาะมันต้องได้ขูดเฮาว่ะ
อืม
ขูดอยู่
<laughs>
มือเขาชกเข่ามันเข่าอยู่เนาะ
บ่ติดบาน
มันเฮาใช้มันพับมันก็ดึงได้เลยบัดนี้
แม่น
นิดเดียวนะ
มันคือไม้
บ่ได้หลายนะ
ไม้ยังเอาบักมัน
แม่น
มันบ่ได้บักมัน
มันดอกต้นท่อมบ่เห็นเลย
เป็นแบบไม้ว่า
มันบ่อยากลมปานใดพี่น้องเอ้ย
เราไปเลย อืม
เรียบร้อยขูดออกหน่อยหนึงลองปิดเบิ่งเนาะ
คน ลองคิดดูก่อน มันเข้ายากๆอยู่
โอ้
มันเข้า
ฝืด
แน่นๆเลยนะ
เพราะว่ามันมีหวานพับพร้อมเด้
มันบังคับมันคือไม้เขายังมาบักเขา
โอ้โดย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 
อันนี้ก็ ถ้าเฮาสิเอาเพื่อไว้จักเส้นหนึ่งมันก็อ้าได้บาด
ของปองนี่แม่นมึงเยอะประตูมันชีนั่นน่ะมึงก็น่ะมีหยังจับอย่างบ่อยู่นี่น่ะ
มันบ่ได้เรื่องนะ
โอ้
บางๆนี่
โดยโดยโดย
มันจับน็อตงูอยู่
แม่นมันจะเฮาเอาไม้ดาบเนาะ
ในใจนี่ มันคือไม้เลย
ไม้ดาบเฮาจับน็อตนอกเป็นคู่เนาะนอกในอย่าง
อันนี้มันกะเดือบ่หลายเนาะมันกะย่ำล่ำมิ้นนี่แหละเนาะ
น้ำนิ่นนี่แหละ
โอ้
มันดิ้นเห็ดบ่ได้มันจะนิ่น
โดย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 
เอาคือไม้ยังว่าเฮาพอละเฮาถากเฮาหยังก็เสียเข้าไปโลด
เฮาถาก แม่นเฮาบักผักเข้าไปเนาะเพาะเข้าไป
บักเข้าไปโลดได้อันนี้บ่ได้
โดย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 หันมุมกล้องมาทางนี้พ่อกับช่างใหญ่เพิ่นสบายดีเด้อช่างเด้อโดย
บ่สำบายปานใดแล้วทำยาอยู่
หำยาอยู่ <laughs> เพิ่นว่าสูบยานี่
อยู่หัว
หัวจนขาวเลยยอดนี่
เขายังปูนมันถือ
โอ
โอ้
ฮะ
ปูนถือ้บ่
โดย
ถือปูน
โอ้สงสัยปูนโอบหลายช่างเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
แม่นปูนได้บ่แม่นเพิ่น
ปูนได้ นี่อะไร
โดยโดยโดยเข้าใจครับ
เพิ่นก็อายุยังบ่ได้หลายปานใดเนาะ
อืม
ต่ำ 5-60 นี่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ 25 ปี
25
25 ปี
โอ้เพิ่นว่า 25 ปี
25 ปี โอ้
หน้าตาเพิ่นก็ยังเด็กอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย โอ้แม่นบ่บ่บ่อย
เอาก็25 ปีเนาะ
อ้าวเพิ่นว่า 25ก็25นำเพิ่นน่ะนะ
โดย โดยเนาะอ่ะ
ชื่อเลขก็ชื่อกลับไปกลับมา
ว่ากัน
อืม
เนาะ
แม่
25เทื่อสองเทื่อก็มี
แม่สหาสองเทื่อนั่นแหละ
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิว่าหาตัว FC เอาอีกแล้วบ่บ่อยตัว
อืม
FC แล้วบ่บ่อย
บ่ได้ตัวแล้วก็25สองเทื่อก็
โอ้
25 ปีเนาะ
อืม
เป็นอะไรแล้วบ่แล้วมื้อนี้เนาะ
แล้วเลยมันตัวนี้แล้ว
โดย
เหลือแต่ขูดประตูนี่ก็
เดี๋ยวจะเปิดประตูเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยมื้อนี้พี่น้อง
ถูถือกับเขาได้
อ๋อ เนาะ
ขี่ได้เหนียวได้
เอาเว้าแล้ว
ก็ได้หามตด
ต้องได้ขูดเด้อเฮาว่าเฮ็ดดีๆเด้อจักหน่อยได้ขูดแล้วว่ะได้ขูดอีหลีรอเนาะ
แต่เขาจะเอาเพื่อก็บ่ได้เมื่อใดเขาก็เข้ากันกับบานนี่แล้ว
โอ
แม่น้
เขาไปเฮ็ดวงกบปลอมเลย
โอ้
ถ้าเขาใส่วงกบปลอมเนี่ยนะว่า หลวมเป๊ะเลย
โดนเปเลย
เฮ็ดมาหลาย
<laughs>
ห้อง
จักมือเฮ็ดนี่
เฮ้ยมันจักมันสี่ห้ามื้อ
หามือเนาะ บ่ได้โดนปานใดเด้อเฮาว่ะ ฮอดบ่หามือ
จนบ่มีเวลานั่นเพิ่น
กินข้าวแล้วก็เริ่มต่อเลย บล็อกก็ยังเหลือ
เฮาเฮ็ดนั่นเด้
แห่ทรายเรือพี่น้องเอ้ย
นั่นใส่
เป็นไง
สิเทบ่งนี่เนาะอาบน้ำอาบในสร้าง โอ้เทบ่งนี้พี่น้องเอ้ยนี่อาบน้ำอาบในบ่งสร้างนี่
เขาอยู่คะแนนเขาว่า คะแนนว่าเฮาเอาบัตรขับเขา
โดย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 
เอาหลายมันก็สอดได้
แม่น
ขอบ
มันสิสอดเพราะว่าเป็นยาง
มันคือนี่คือไม่ได้
บางๆเนาะ พี่น้องเอ้ย
เขาเฮ็ดไอ้นี่เขาเฮ็ดเอาเงินเนาะ
เฮ็ดเอาเงินซื่อๆ <laughs>
เอ้า ถ้าเจ้าเฮ็ดดีเฮ็ดมันคักทั้งบริษัทเขาก็บ่ได้ขาย
โอ้เป็นอะไรนั่นได้เปลี่ยน
เนาะ เจ้านั้นมาเปลี่ยน
เอา
อันนี้คันนี้มันแตกมันสอดแล้วเป็นไหม
เปลี่ยนไหม <laughs>
เดือนเขาเนี่ยในบ้านเนี่ยเขาไป ตั้งให้ใหม่อีก
มันแตกบ่
มันแตกมันสอดมันลุเนาะ
โอ
ไปฮอด้มันบ่ไม่เขาดำน็อตเขาตอก
โดยโดยโดย
ติดเขาโลดเอาน็อตเขา
เรียบร้อยทีนี้
บัดนี้มันติดบานพับให้ ก็ได้บุเตะมันนั่น
ขูดแอดแอดอยู่พี่น้องเอ้ย นะ
จักแผ่นเลยครับจัก
ป้าเด้อ ซองเบิ่งพี่น้องขออนุญาตซองเบิ่งทางใน
ธรรมดา
แผ่นนะครับ
เรียบร้อยป่านนี้
เขาบ่ได้มันหักออกยากไอ้มันเข้ายากก็ออกยากนะ
เข้ายากออกยาก
ได้อยู่เขาว่านั่น
แผ่นหนึ่งอะนะ
โอ้ได้เยอะตัว
ได้อยู่
โอ้
มันอย่างเดียวนี่มันยังฟิตอยู่
มันใหม่เนาะ
เขาดึงไปดึงมามันก็
โอ้โถส้วมพี่น้องเลย
มันขึ้นมาใส่
ฮะ
มันขึ้นมาช้าใจนั้นมอน
เออถึงว่ามันตะวีล่ะ
มาทำอยู่ มาทำอยู่
เอาแล้ว
เอาลูกเจ้ามันลุยกับนี่มันมอน
มัน
ของมันจูบใจนี่นะ
โอ้จังชั่นบ่
โย่ เพราะฉะนั้นเขามันของเขา
โอ้
ยันว่าตีน้ำมันจะว่าลุยไปเลย
ใส่น้ำมันพืชทา
ลองเบิ่ง
อ้าพี่น้องเอ้ย
ว่าไปนี่แหละ เมื่อยเฮ็ดเลย
เมื่อยเฮ็ดแล้วเพิ่นว่าเฮ็ดได้ใดก็ยังบ่เข้าอยู่เนาะ ปิดเบิ่งวันนี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกึบ หันเด้
หมอนี้
หันเด้
ได้อยู่แบบนี้
ได้เยอะ
มันหนักนั่นหมอ พันพระหมอ
โอเค
มือจับมันยังบ่อยากอยู่
มันหนักตัวนี้มันตีนี่มันบางนี่
นั่นเด้ โอ
มันบ่มีอย่างไรนี่นี่นะ
้ จับขอบบ่ได้บ่
แม่นนะ
ให้เบิ่งตัวนี้ครอบคือกันนี่
โอ้
นี่เบิ่งตัวนี้อยากจับ
แม่น
เจ้าหันนอนเข้าไปมันก็บ่ได้มันบ่มีตัวมูลตัวประกันอยู่ในผมมันบ่แน่น
โดย
เอาเข้าไหม
แต่ว่าเข้าธรรมดานี่ได้
เอาหันจับไปจุ
จักฉันจับทางไหนอยู่บ้าน จักฉันจับทางไหนมัน
จับตัวนี้ไว้น้ำมันน้ำมัน
แม่นมันนี่ บ่นั่นนี่จะเอาง่าย หัน นั่นไม่ใช่รถ แบบติด
ขัดเลยบ่
ไม่คัดจังนั่นทั้งนี้อยู่นี่แล้วก็เอาบันอันนี้จับใจมันสิอยู่มันอยู่ไหมบ้าน
โอ้
อันนี้บ่อยู่ให้เด็กบ่อยู่
หรือว่าใช่นะบิดเอาก็ได้
คำบิดนั่นได้คำบิดนั่น
แม่
เออถ้าบิดมันสิง่าย
ถ้าบิดเฮามันสิง่ายเฮาขึ้นเข้าไปแล้วมันทุกดึงเข้าไปรถ
แม่น
แม
น้ำเฮือก็ดึงเอา
่
หันใช้รถมัน
ใช่ไหม
เน่น่ะนี่
ใส่แบบเก่ากับมันจกออกนี่
อ๋อจกออกใช่ไหม เออของเขาก็บ่ใช่ของเขา
เออ
ใส่ก็ได้อยู่ดอกใส่บ่ยากดอกใส่น่ะ ไม่ใช่ยากใช่
ไขควงหมุนเขารถเลยเนาะ
แกกล้วยแล้วเนี่ยกลัวกันแบบนี่นะอันนี้เอาแบบนี้ครับบ่อยู่คือเก่า
แกกล้วยยากกว่า กล้วยดิบเนาะ
มันบ่อยู่คือเก่า
โอ้แม่นความเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ๋อเนาะมา
กล้วยดิบแกยากแน่แหละเนาะ
ของมัน
ฮ่าพี่น้องเอ้ย
ก็แนวนี้ก็แม่นอยู่ดอกมันเอา มันคือเก่านะ
แม่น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  ตามระบบ
แต่มันเป็นอันนี้เนาะมันแม่นยากนะ อย่า
ก็ยากแน่หน่อยหนึง
นะ
สร้างกระล้างไม้ล้างมือสิกลับแล้วเนาะสร้างเนาะ พี่น้องเอ้ยผู้ทางไหนกะผู้ได้มานั่ง อยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ย ละ คุ้นๆอยู่นะพี่น้องท่าน ครับพี่น้องมาทักทายสบายดีก่อน สบายดีเด้ออ้ายเด้อเด้อเอ้ยเด้อโดยทาง
สบายดีคือกันเด้อเนาะ
สาวไล
สบายดีพี่น้อง
โดย บ่าวพามีพี่น้องเอ้ย
จะมาบ่
แม่นหาสิมา บ่าวพามีมาแต่หึงบ่
มาแต่เช้านี่
แต่เช้าเลย
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
นอนเราอาจจะนอนได้สองตื่น
นอนได้สองตื่นละ บ่นะบ่าวพามีบ่ได้นอนนะเราอะ หาเว้าเราผูกปอ มันยังอันนี้ไฟฟ้าบ่นี่
แม่น
โอ้คักดีเนาะ
ไฟฟ้า
จะซื้อตัวไหนนี่
ไม่บ่
แม่น
460,000
460,000โอ้อยากได้ได้บ่อยๆซื้อให้ข่อยดีกว่า
ซื้อเอาเลย เราขายต่อ
บ่อยเนาะโอ้คักคักคักบ่อย มันบรรจุได้เท่าไหร่วะพี่น้องนี่
หาหน่วย
มัน ฮะ
หาหน่วย 50,000 โวลต์
บรรจุไฟได้ OUHC บิจะบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยพอไปน้อยกะอ่านบ่ เป็นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าบรรจุเท่าใดเนาะพ่อแม่พี่น้องอ๋อก็5โวลต์พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ5โวลต์ว่าซั่น ก็เห็นได้หากับ ตัววีก็ได้ว่าเอิ้นว่า5โวลต์ <laughs> พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังอยู่สาวไล
เออตัดคลิปว่าจัน <laughs> โดย้
ตัดคลิปเนาะ โอ โดยโดยโดย
เวียกงานเฮาก็คือมีอันนี้เลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นมาแต่โดนนะบ่เจ้าน่ะ
<laughs> ก็สักพักหนึ่งแล้ว
สักพักหนึ่งแล้ว
โดยเนาะ
จะหน่อยก็กลับเนาะเพราะว่า
โดยแม่นจังหน่อยก็กลับนั่ง
ค่อยค่ำลงแรงแหละนั่งตัดคลิปก่อน
เด็ดอีกจังหน่อยก่อน
แม่น
นั่งน้ำแม่เพิ่นก็จังหน่อย
โอ้โดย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 
โดย
ฮะเป็นแนวใดเอ้ย ทางน้องเพิ่นเป็นแนวใดสบายดีอยู่บ่
โดย
ไข้ขึ้นแล้วเนาะ
เลย
อ๋อโดย
กินแล้ว
เมื่อวานนี้น้องเพิ่น บ่สบายเนาะโตร้อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
ดินแล้ววันนี้
โดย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  เพิ่นก็ดิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็
สองเข็ม
ซักยาสองเข็ม โดยเจ็บบ่ล่ะซักยา เจ็บเนาะ ให้เลยบ่
เจ็บใช่บอกดู
เจ็บใช่น่ะ โอ้เจ็บหันโอ้เพิ่นซักเลยเนาะ เจ้าจะกินนมลายเด้อบัดนี้เด้อ กินนมลายเพิ่นซักก้นจุ๊บอีกเด้อเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย เจ็บเลยเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ยเนาะ ห้องน้ำห้องในก็คือสิเสร็จสิ้นสมบูรณ์มื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางบ้านของน้อง แพรวพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ทางพ่อไปน้อยก็สิ กลับก่อนละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สิเดินทางอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับก่อนละพี่น้องเอ้ยต่าวคืนบ้านก่อน จังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจติดตาม ชมคลิปและบ่กดข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ความเจ็บใจได้ความไข้อย่ามี ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสู่คน